สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Jazz GK นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อสีเข้มสูตรทางร้าน RE30 งาน SiaEdition นะครับ ขอบ 15 กว้าง 7 ออฟ 33 นะครับผมรัดด้วยยาง Landsail 195 50 15 นะครับผมตัวนี้ จัดทรงด้วยสตัดเฮดไดนะ B Spec นะครับผมโหลดสุดสตัดเลยนะครับ หน้าก็อยู่ประมาณ 51 นะครับ หลังอยู่ประมาณ 52 นะครับผมเตี้ยมากๆเลยนะคันนี้ ทรงโคตรสวยเลยนะครับคันนี้ ข้างหลังรอง spacer 4 มิลด้วยนะครับ ที่เราเห็นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังก่อนนะครับ ผมไม่สามารถเอามือสอดเข้าไปได้เพราะฝนมันตกแล้วก็เปียกผมมากๆนะตอนนี้นะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ ระยะเหลือเนี่ย ถ้าเอาจริงๆก็1นิ้วมือสอดพอได้อยู่นะ1นิ้วมือผมเนี่ย พอสอดได้อยู่นะครับ ด้านหน้าน่าจะต้องเอียงมือนะครับ ถึงจะสอดได้นะครับ ด้านหน้าสอดต้องเอียงมือเข้านะครับ ถึงจะได้นะ จากระยะที่ผมเห็นด้วยลูกตานะครับ ด้านหน้าอมสวย ทรงสวยมากเลยนะครับคันนี้ ล้อจะเป็นสีของสูตรทางร้านด้วยนะครับทำสั่งล้อทำสีเลยนะครับคันนี้ ล้อก็ขึ้นอยู่กับตัวงานล้อที่จะสั่งทำนะครับพี่แต่ถ้าเกิดว่าค่าทำสีเนี่ย 3,000 บาทล้อก็ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกล้อเป็นงานอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นล้อมือสองที่ร้านก็อยู่ประมาณ 8,900 นะครับที่ทำสีแล้วนะ 7,900 8,900 ก็จะมีหลายงานให้เลือกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับคันนี้ทรงสวยมากๆนะครับอยากให้ชมนะ ต่อกันที่ตัวล้อ RE30 นะครับผมตัวนี้เป็นงาน SiaEdition ทำสีเข้มสูตรทางร้านนะครับ ทำไมสีมันออกเหลืองๆนะเดี๋ยวค่อยไปดูรูปภาพท้ายคลิปนะครับ จริงๆมันเป็นสีน้ำตาลแบบ น้ำตาลเข้มเลยนะ แต่ในคลิปทำไมมันเหลืองเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรูปภาพแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นแสงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นงาน SiaEdition ขอบ 15 กว้าง 7 ออฟ 33 รัดด้วยยาง Landsail นะครับ Landsail 195 50 นะครับผม นี่นะครับ ตัว Landsail ตัวนี้จะมี rim guard ป้องกันขอบล้อให้นะครับ ดอกยางเนี่ยเป็นลาย sport racing นะครับคล้ายกับยางลายดังๆนะครับตัวนี้ผลิต Made in Thailand นะครับตัวยาง สวยมากเลยนะ ตัวล้อด้านหลังรอง spacer แล้วนะครับ ตัวนี้มีฝากลางให้นะครับผมสามารถเลือกที่จะรับก็ได้ไม่รับก็ได้นะครับขายอยู่ฝาละ50 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะประมาณนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับไปดูกันต่อที่รถนะ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยาง แนวนี้อยู่นะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับผมที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ ล้อพร้อมยางเริ่มต้นนะครับที่เป็นมือ2อยู่ที่ 12,500 บาทพร้อมยางใหม่นะครับจนถึง 16,000 17,000 บาทนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกล้องานอะไรด้วยนะที่เป็นสีเข้มนะครับ โอเคประมาณนี้สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ